สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มาพบมาพ้อกับ Patinya พาเพลิน คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ห่างหายจากวงการ YouTube ไปสิบ เป็นสิบมื้อพี่น้อง สิบสองมื้อ <laughs> ยากเนาะพี่น้องเนาะ ยากการยากงานยากทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ตามภาระหน้าที่ของตัวเองพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้คิดฮอดคิดถึงก็เลยได้มาหากันคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อหลังจากนี้ก็สิมาแบบยาวๆ ยาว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 ไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องเอ๋ยข้อยคิดฮอดคิดฮอดพี่น้อง สุผู้สุคนเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บางคนก็สิคิดว่าข้อยอะเสียไปไส มันติดโควิดบ่ ก็สิว่าเนาะ หมู่พวกกันก็ได้เนาะ เทิงหมู่พวกเทิง เอฟ ซี ที่ที่เม้นกันประจำนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยบ่ได้ติดเด้อโควิดพี่น้อง แต่อนาคตอะยังบ่รู้ <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือว่ายังมีชีวิตอยู่ อยู่รอดปลอดภัยสบายดีพี่น้องเนาะ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่การงาน เวียกงานที่เราเฮ็ดเนาะพี่น้อง หาเงินหาคำมันก็เลยต้องหยุดชะงักการทำ YouTube ไปสักพักหนึ่งพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าทุกอย่างลงตัวหมดแล้วพี่น้อง พร้อมที่สิลุย YouTube ต่อ <laughs> เนาะพี่น้อง ในอันนี้ก็คือว่าหนึ่งปีพี่น้องที่ข้อยเฮ็ดมาเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้ไปฮอดสิใดมาสิใดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ได้แค่คนติดตามแค่พันสามพี่น้องเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็สิลองสู้เบิ่งอีกจักปีหนึ่งพี่น้อง บ่ทันได้ยอมแพ้เด้อ สิสู้ต่อพี่น้อง อิหยังสิเกิดขึ้นก็ช่าง ก็มาหากันคือเก่า เว้าไปก็ยืดยาว ยืดความยาว ว่าว่าจั่งใดก็ล่ะ <laughs> เว้าหลายยายห่างนะพี่น้องเนาะ ต่อความยาวสาวความยืดหิวข้าวแล้วกินข้าวกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ กองข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆพี่น้อง เมนูวันนี้ของเราก็คือ ลาบหมู <laughs> พี่น้องเมนูก็ง่ายๆนี่แหละอีสานบ้านเฮานี่แหละอีสานบ้านนอกบ้านชัยภูมินี่แหละพี่น้อง <laughs> ผักก็บ่มีหยังมีมะเขือพี่น้อง มะเขือมีแตงกวาเนาะพี่น้องมีผักกาดหิน มีผักหนอกพี่น้อง ผักอีเลิศ อันนี้อิหยัง ใบโหระพาพี่น้องใบโหระพาแล้วก็มีผักสะระแหน่นะพี่น้องเนาะ กินข้าวนำกันกับข่อยเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันบ่ได้มาโดนก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง กองข้าวน้อยคือเก่ามีปีกแมงครับด้วยพี่น้องเอ๋ย คิดฮอดกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ๋ยหิวมามามากินนำกัน นี่ข้าวคำใหญ่ๆโลด หิวลาบหมูข่อยลาบแล้ววังใดหั่นพี่น้องเอ๋ย มากินนำกันแซ่บๆซิมเบิ่งจักคำก่อน อืม ข้าว สะระแหน่พี่น้อง มื้อนี้ลาบหมูแซ่บๆเด้อพี่น้อง หั่นตะไคร้กับใบมะกรูดใส่พร้อมนี่ อืม หิวข้าว บ่ค่อยได้มาอย่าฟ้าวอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งให้ข่อยแหน่เด้อ อย่าโตนข่อยแหน่ ข่อยยากเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ อืม โหระพา อย่าฟ้าวอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อีโตนซาดข่อยแหน่ <laughs> ยากเนาะสูกำลังหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ยว่างใดหั่น ฮ้อนคักฮ้อนแหน่ เขาก็ขายของเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ฝนจั่งใดจั่งมาตกนี่แหมโอ้ยน่าสิฮ้อนอีกจักสองอาทิตย์ ของกำลังขายดี บัดทีนี้ก็สิได้ลุย YouTube ต่อล่ะพี่น้องเอ้ย อากาศเริ่มฝนตกแล้ว อืม สะระแหน่พี่น้องเอ้ย น้องข้าว ลาบหมูแซ่บๆเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ได้กินข้าวก็ได้ ข้อยลืมเอาช้อนมาซด บักแตงอ่อนดีดี พี่น้อง คุยเอาโลด คุยเอาคำใหญ่ๆเฮา หิว ผักกาดหินพี่น้อง กระดาษทิชชู่ก็จักอยู่ไส อืม หมาก็มาเฝ้าอยู่ใต้โต๊ะพี่น้อง หิวคักหิวแน่ดินี่ นี่จำมันเอาคำใหญ่ๆโลด อืม พี่น้องเอ้ยยังแซ่บเลย ผักนอก อืม สุดยอดเมืองมันพี่น้องเอ้ย สุดยอดอยู่เนี่ย ลาบหมูลาบหมูกินลาบหมูกันนะพี่น้องนะ ช่วงนี้งัวเป็นโรค ลาบเนื้อก็อยากด้วย อืม อืมมะเขือก็ได้ มาคุยกับเขากัน หมูข้าว หมูก็สิถามหาอยู่มันเสียไปไสเสียไปไสมันติดโควิดบ่นะพี่น้องค่ะบ่ได้ติดเด้อโควิดก็ได้บ่ทันได้ติดอยู่ ยังสบายดีจ้า หาเงินอยู่ผลิตเงินอยู่จ้า ได้เวลาได้โอกาสก็ต้องมาหากันคือเก่าเหมือนเดิมนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย เนาะ สู้มาเป็นปีเหรอ ผักอีเลิศ ข้อยลืมกินผักอีเลิศมันสิเครียด ทั้งมือซ้ายทั้งมือขวาเลยข้อย หมูข้าว บ่ได้ถ่ายวิธีทำให้เบิ่งพี่น้องคนเอาโลด เนาะ เฮ็ดเป็นซุคนอยู่ดอกลาบหมูเฮ็ดง่าย อืม แซ่บ เฮ็ดหลายอยู่พี่น้องแบ่งไว้ให้น้องสองคนอยู่ข้างล่าง ข้อยขึ้นมาถ่ายคลิปเทิงห้อง ข้าวติดมือพี่น้อง ลืมเอามืออันลืมทาน้ำมันพืช <laughs> ข้าวติดมือ บ่ได้เอามือลูบผมเว้ยผู้ผู้เฒ่าสมัยเก่าให้เอามือลูบผม มันจั่งบ่ติดมือ นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บ ข้าวเหนียวเหนียว มันนึ่งโดนโพด ให้น้องนึ่งให้ อืม อืม มันเป็นแมงวันเนี่ยพี่น้องยุง <laughs> จักมาได้ไส แซ่บแซ่บ ผักกาดหินพี่น้อง ต้องเอาไว้คั้นส้มนะแบบนี้อ่อนดีดี อืม แซ่บ <laughs> แซ่บทั้งหิว พี่น้องเผ็ดเผ็ด ยังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเริ่มอิ่มละ อืม เอาไว้กินอีก พี่น้องเอ้ย <laughs> อิ่มแล้ว <laughs> สะอึก อิ่มแล้วเอ้ยพี่น้อง บัดที่นี่ พี่น้องเอ้ย อย่าถิ่มอย่าปาข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิมาหาดูๆอยู่ ช่วงนี้มันยาก แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วล่ะ ต่อไปก็สิมาหาเกือบทุกมื้อพู้นล่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อ บางคลิปข่อยอาจสิให้น้องข่อยมาลงคลิปแทนเด้อพี่น้องเด้อ น้องสาวฝาแฝดข่อย <laughs> หัวก็มาจากบ้านนอกพี่น้อง มื้อใดมันลงคลิปก็เบิ่งให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ น้องสาวฝาแฝด ชื่อบ่ทันได้บอกดอก ฮอดมื้อให้มันมาบอกเองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ข่อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัว ต้องขอตัวแล้วนะพี่น้อง อืม ยังติดแขว ขอตัวแล้วเด้อ บ๊ายบาย